เอาครับผมพาเดินเที่ยว เดินเที่ยวครับผม เบิ่งธรรมชาติเบิ่ง บ้านเมืองเพิ่นนะครับเนาะเบิ่งไอ้สถานที่ท่องเที่ยวครับผม มื้อนี้เราจะ ว่างนะครับเนาะ พาเที่ยวครับผม แต่ว่าบ่แม่นขี่รถเที่ยวเดินเที่ยวนะครับผมนี่รถเมล์มาแล้วครับผม แต่ว่าบ่ไปรถเมล์ เดินทางครับผมพู้นอยู่ไกลๆพู้นครับผม เดี๋ยวไปพาไปนะครับเนาะ คุณครับผมจักหน่อยคนหลายครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พาไปชมคน <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ต่างอากาศครับผม ผู้มักนะครับเนาะ เอาบ่อยก็บ่มักหรอกครับผมมักย่างมักเบิ่ง <laughs> ไปหาเบิ่งนะครับเนาะ อ่า เห็นว่าเขาเจ้าเว้าหยังน้อบาดนี้ ไปครับผมเดินต่อ ข้ามไฟแดงนะครับเนาะ เดินข้ามไฟแดงครับผม ไฟเขียวเราต้องไป ไฟแดงเราหยุดเบิ่ง <laughs> เขียวมาเราก็ไปครับผมเนาะ เดี๋ยวข้ามแล้วผมต้อง รอไฟอีกจักหน่อย ตามกฎตามระเบียบบ่ซั้นถูก ปรับนะครับเนาะถูกปรับถูกไหมครับผม หลายบาทสองร้อยห้าสิบเหรียญครับผมข้าม ไฟแดงข้ามไฟแดง ผ่าไฟแดงนะครับเนาะ เสียครับผม พาไปเบิ่งคู่หนุ่มสาว <laughs> ไปดูคู่หนุ่มสาวเขาเจ้าย่างควงกัน อะบ่อยากบ่มีคู่ก็ บ่เอาละ หาย่างเลาะเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะดีแล้วนะครับเนาะ <laughs> กำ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  ต้องฟ้าวนะครับเนาะย่างไปเพิ่นลัดเอาเลยเขาเจ้าลัดก่อน <laughs> นี่ครับผม มาถึงแล้วครับสถานที่พักผ่อนนะครับผมเย็นใจ นี่ครับผม ย่างไปนำกัน เดี๋ยวย่างไปจักหน่อยนะครับเนาะ เบิ่งครับผมเขาเจ้าก็สิ นั่งจับกลุ่มกันนะครับเนาะ จั่งซี้ครับผม นั่งจับกลุ่มกันย่างไปผู้มีหมู่มีพวกก็นัดกันครับผมแถวนี้ นัดกันมาย่างเล่นเว้าย้านบ่ได้มีหมู่ดอกครับผม บ่ได้นัดกับไผดอกย่างพาเบิ่งซื่อซื่อ บรรยากาศ สวยงามนะครับแต่ว่าแดดจ้าแดดหลายครับผม แดดร้อน บ่เป็นท่าดอกก็ยามมื้อแลงนะครับตอนเย็นๆถ้าเป็นจักห้าโมงหกโมงจั่งซี้นะครับเนาะ อ่าตกลมมีตึกมีหยังเข้ามา ก็สิร่มรื่นนะครับผมช่วงนี้ก็แดดจ้า มาค่ำก็บ่ได้ครับผม <laughs> เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับเนาะ ถ้ามาจั่งซี้ก็พอได้ย่างเลาะหั้นเลาะนี่นี่ครับผม นะครับเนาะ มื้อใด มีโอกาสนะครับมาก็เลย แวะมา พาชมเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งว่าเป็นลักษณะใดครับผม บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ผู้คนก็หลายนะครับเนาะ เพิ่นครับผม เขาเจ้ามานอนตากอากาศคู่ไผคู่มัน เย็นดีสบายนะครับเนาะ บ่มีผู้มารบกวน แถวนี้ครับผม เย็นเย็นสบายสบาย กลับมาเด้อครับเด้อสถานที่ตากอากาศนะครับเนาะ เย็นเย็นสบายครับผมมีร่ม ให้พักให้เซาบ่ได้จ้างครับผมนี่ ฟรี <laughs> เสียแหน่แต่ค่าซื้อในอยู่ในกินนะครับเนาะ มานั่งกินถ้ามีคู่ก็สิ คือเขาเจ้าจั่งซั้นล่ะครับมัน ผู้บ่มีคู่ก็ย่างส่วนๆคือจั่งบ่าวหยัดนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวชมไปเนาะครับเนาะ ครับผม หาคู่เคียงข้าง หานางไม่เจอล่ะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ หาสถานที่เหมาะๆถ่ายชมครับผม